แตกหนึ่งตี้ นั่งดูยาวๆนะพวก
Killing spree.
แตกหนึ่งตี้ นั่งดู ศึกนี้คู่กันใครจะของแชมป์
Killing spree. Wipeout. Killing spree.
นั่งดูยาวๆนะพวก
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
แตกหนึ่งตี้ นั่งดูยาวๆนะพวก
Double kill. Triple kill.
เยี่ยมเลย
โอเคครับ <coughs> โอเคครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกตั้งค่าปุ่มนักแข่งหรือว่าปุ่มลีกที่เพื่อนๆขอกันมานะ พร้อมกับตั้งค่า patch ใหม่นะ เพราะเพิ่งอัพ patch มาด้วยนะครับ จะเล่นตึงๆเหมือนต้นคลิปเลยนะ อย่างแรกเลยเรามาดูการตอบสนองกันก่อนดีกว่านะ การตอบสนองผมก็ปรับตามนี้เลยนะ สามารถปรับตามกันได้เลยนะท่านผู้ชม การควบคุมก็ตามนี้เลยนะครับ ช่วยเล็งแสดงตลอด เปิดนะครับ สลับอาวุธก็เปิด reload ไม่ได้เปิดนะ ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับ ปุ่มไอวอลเนี่ยเอาแบบคู่นะครับ โหมดวิ่งผมไม่ได้เอาแบบผสมนะ กราฟิกผมก็ตั้งประมาณนี้นะครับ อัดหน้าจอก็เปิดไว้นะ อ่ะ ที่สำคัญเลยเรามาดูการตอบสนอง 130 นะครับ การตอบสนองเนี่ย patch นี้ผมจะปรับอยู่ที่ 130 นะครับ หลายๆคนทำไม patch นี้พี่ปรับลงเยอะจากกว่า patch ก่อนมากเลย patch นี้ผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะ หรือว่าผมรู้สึกว่าการเล่นช้าเนี่ยมันจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่า patch นี้มันตัวบางไง เราต้องเล่นช้าๆไว้นะครับ ผมก็เลยปรับอยู่ที่ 130 นะสำหรับการมองรอบๆสะบัดไปสะบัดมานะ ส่วนปุ่มผมก็ปรับตามนี้เลยนะครับ ปุ่มนะ อยากตั้งตามก็ตั้งได้เลยนะครับ ปุ่มยิงเนี่ย 66 นะ ปุ่มไอวอลจะอยู่ข้างบน ปุ่มสับปืนจะอยู่ข้างบนนะครับ ปุ่มวิ่งจะอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็กระโดดก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ นั่งก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ 60 นะนั่งนะ ปุ่มกระโดดก็ 58 นะ ปุ่มไอวอลก็ 100 นะครับ ปุ่มเปลี่ยนปืนก็ 70 นะครับทุกคนนะ ซึ่งหลายเทคนิคการเล่นปืน เทคนิคการเล่นปุ่มผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ทำให้มันชินนะครับ ด้วยการเล่นช้าๆไปก่อนนะ จำให้ได้ว่าปุ่มตรงไหนคือปุ่มตรงไหนนะครับ พอจำแล้วเนี่ย แล้วก็ปืนอันนี้เนี่ยคือผมจะเล่นแบบ ผมใช้ปุ่มนิ้วชี้ขวาในการชักแม็กนะ แบบลากปุ๊บแล้วก็ชัก ลากปุ๊บแล้วก็ชักเนี่ย ผมใช้ในปุ่มนิ้วขวาในการชักแม็กนะทุกคนนะ เห็นไหม ปึ๊บ ยิงชัก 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 ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ลองตั้งๆกันได้นะทุกคนนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมแค่มาแจกตั้งค่าแพทใหม่แค่นั้นเอง ขอบคุณมาก เดี๋ยวผมมาทำคลิป 1-4 ให้ดูตึงๆเลย